นอนทั้งวัน นอนจนเหนื่อยไปหมดแล้วมั้ง ไม่คิดจะตื่นขึ้นมาพักผ่อนกันเลยหรือไง ฮะ บักข้าวเจ้าตื่นผู้เดียว สวัสดีข้าวเจ้า เฮ้ย นอนกันทั้งวัน นอนจนเหนื่อยกันหมดแล้วมั้ง ไม่คิดจะตื่นขึ้นมาพักผ่อนกันเลยเหรอ
แอร์แต่ที่ออกที่แอร์ ไปลูกมาไปกินข้าวกันไป
ไม่คิดจะลุกขึ้นมาฉี่มาเยี่ยวลุกขึ้นมากินข้าวลุกขึ้นมาพักผ่อนกันบ้างเลยหรือไง นอนตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย จนมันจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ฮะ เออซุ่มขี้ขาดไง
มาลูกมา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 
ลุกขึ้นมาพักผ่อนบ้าง
ไปไปขี้เยี่ยวอุ้ย
ไปขี้ไปเยี่ยว
นอนย่างกันสิพ่อไหมนอนไป
เออไปขี้ไปเยี่ยวบ้าง นอนทั้งวันเนี่ย ไปสามตัวนี่
บางบางเนี้ยไปไหน
เขาตื่นกันเบิดแล้ว ลุกขึ้นมา
ตื่นก่อนหมูนี่เก่งมือน่ะโอ้หมูขึ้นเนี่ย
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เขาเจ้าปลุกลูกมึงดิ
พูดอ่ะ
เออ
ตื่นตีสี่ ไปออกไปผู้เดียว ไปเข้าสวน <laughs> นี่ เราก็เลยอยากนอนมาเลย
มึงลุกเลย มันมาเป็นเวลานอน
ไปเข้าสวน
มึงสินอนกินเวียกกินเงี้ยกินงานอยู่นี่บ่
เจ้าไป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 
ฮะ ลุกเดี๋ยวนี้ บอกให้ลุก มึงไม่คิดจะตื่นขึ้นมาพักผ่อนกันบ้างเลยหรือไง
แกก็บอกออก
นอนจนเหนื่อยไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ว่าแล้วยังมาหลับตาใส่เสืออยู่ เฮ้ย เฮ้ย
เก็บไปอย่างนี้แล้ว จ้าจ้าออกไปข้างนอกไปลูกไป
ตื่นขึ้นมาพักผ่อนแน่ กูเห็นมึงนอนแล้วกูเมียแทนมึง
ไปไปไป
ว่าแล้วยังไม่เห็นหน้าตาเสย
เจ้านอนเอ้ยไปกินข้าวเร็วๆ
รับใส่กูเด้อกูให้บักเจ้ากินข้าวเบิดได้มึง
งั้นนั่นเห็นบ่ เห็นบ่จะมากวนเวลานอน
อืมนอนเบิดมือเบิดเว้นมึงนอนตั้งแต่มือว่านหุ่นนอนตั้งแต่ก่อนหมู่ก่อนพวกหุ่น ว่าตื่นมันนี่
บ่เห็น
ฮะ ลุกขึ้นมาพักผ่อนสักนิดนึง ไปกินข้าวไปพักผ่อนสักนิดนึงปะลูกไป ไปพักผ่อนสักนิดนึงไปไปกินข้าวไปกินข้าว
เอาเฮ็ดแห้งแท้ อย่าเฮ็ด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 
โอ้กูจักทางใดกับไปทางนั้นเนาะ
นั่น
โอ้ย มึงเปิดเขามาได้จังได
ป้ามันยังนอนเฉยอยู่
ไปหาข้าวกิน ไปหาข้าวกินลูก กูมึงบ่ได้ด้วยจ้ะ
มันมาเหมือนเราเจ๊งปิดแม่ นั่นน่ะ มันมาเหมือนเราปิดแม่
ไปกินข้าว ต้องตื่นขึ้นมาพักผ่อนนะทุกคนรู้ไหม มันจะนอนเบิดมือเบิดเว้นแบบนี้ไม่ได้นะ เข้าใจปะ
มาอีกแล้ว
สู้กันยังเขามานอนกันต่ออยู่
ไปกินข้าวไปกินข้าวยายทำข้าวเร็วๆอ้าวยังหาหมองอีกอยู่ พูดน่ะ หารซีบัดนี้แม่มันนี่หลายแห้ง พูดน่ะ อีอ้วน ไปกินข้าวติ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันลูกปะ
ไปไปไปกินข้าวไป เหนียวไปกินแล้ว
โอ้ยอ่อนแต่แรกกลายเป็นของเหลวแล้วบ่ข้าวเหนียวกินข้าวปะลูก
บ่กิน
นอนเบิดมือพี่น้อง โอ้จ้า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 อ่ะนอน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 อ่ะมามาอุ้ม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 
นั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นอนลงลูกข้าวเหนียวนอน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 
อุ้มอุ้มอุ้มมาอุ้ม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 
เนี่ยนอน เห็นบ่
อุ้มโอ้
นิสัยเรา
ย อ่ะ เออหนักหนักเออเออหนักหนัก หนักหนักเออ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 ทำกูอีก
ปาดตัวพูดน่ะยังจมอีกอยู่
หนักแค่
ยังจมอีกเนาะเจ้าของตกลงไปนะ
มันลุกมันลุกมาขึ้นเนาะมันนอนต่อเนาะโอ้ยเจ้าของอ้วนอะนอนต่อก็ได้ลูกหรือเธอถ้านอนเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาพักผ่อนบ้างนะ อุ๊ย โอ้มาจุบจุบก่อน
บุกผู้ลูกเรามาหยอกผู้อื่นมันสิว่าเนาะ